การเลือกรับประทานอาหารในช่วงสูงวัยนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อความอิ่มท้อง หรือสนองความต้องการของรสสัมผัสที่คุ้นเคยอีกต่อไป หากแต่เป็นยาขนานวิเศษที่เรารับประทานเข้าไปทุกวัน เพื่อซ่อมแซมและประคับประคองชีวิตให้ดำเนินต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ แต่ก่อนจะมาฟังเรื่องราวและเนื้อหาดีๆกัน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีก หรือแชร์สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่เหมาะสม สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือการฟื้นฟูพลังงานที่ลึกซึ้งถึงระดับเซลล์ โปรตีนที่ย่อยง่ายจากเนื้อปลา เต้าหู้ หรือธัญพืช จะทำหน้าที่เสมือนช่างฝีมือที่เข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เริ่มฝ่อลีบลงตามวัย ช่วยให้เรี่ยวแรงในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกลับคืนมา การก้าวเดินที่เคยมั่นคงจะยังคงอยู่ ช่วยลดความเสี่ยงจากการหกล้ม และทำให้การทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง ยังคงเป็นเรื่องที่ทำได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ซึ่งนั่นหมายถึงศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจที่ยังคงอยู่กับตัว ในขณะเดียวกัน เมื่อลดปริมาณแป้งขัดขาวและน้ำตาลลง แล้วแทนที่ด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจากข้าวกล้องหรือธัญพืช ระดับน้ำตาลในเลือดที่เคยผันผวนจนทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย หรือวิงเวียน ก็จะเริ่มเสถียรขึ้น ความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจะเข้ามาแทนที่ความง่วงเหงาหาวนอนหลังมื้ออาหาร สมองที่เคยตื้อตึบจะกลับมาแจ่มใส ความจำและการรับรู้จะยังคงเฉียบคม ช่วยให้การพูดคุยกับลูกหลาน หรือการทำกิจกรรมที่รัก ยังคงเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจ ผู้สูงอายุควรได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ย่อยง่าย และช่วยเสริมสร้างสุขภาพ โดยเฉพาะโปรตีน แคลเซียม ไฟเบอร์ และวิตามินต่างๆ ต่อไปนี้คือตัวอย่างเมนูอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พร้อมรายละเอียดและประโยชน์ หนึ่ง ข้าวต้มปลาประคงใส่ขิง ส่วนผสมหลัก ปลาประคง ข้าวสวย ขิง และขึ้นฉ่าย ประโยชน์ ย่อยง่าย มีโปรตีนสูง ช่วยลดอาการท้องอืด เหมาะสำหรับมื้อเช้าหรือเย็น สอง แกงจืดตำลึงเต้าหู้ไข่ ส่วนผสมหลัก ตำลึง เต้าหู้ไข่ หมูสับ ประโยชน์ แคลเซียมสูงจากเต้าหู้ช่วยบำรุงกระดูก เหมาะสำหรับมื้อเที่ยง สาม สลัดผักสดกับน้ำมันมะกอก ส่วนผสมหลัก ผักโขม มะเขือเทศ อะโวคาโด น้ำมันมะกอก ประโยชน์ ไฟเบอร์สูง ช่วยระบบขับถ่าย เหมาะสำหรับอาหารว่างหรือมื้อเบาๆ สี่ น้ำขิงอุ่นๆ ส่วนผสมหลัก ขิงสด น้ำผึ้งเล็กน้อย ประโยชน์ ช่วยย่อยอาหารและลดอาการหวัด เหมาะสำหรับดื่มหลังอาหาร เมนูเหล่านี้ไม่เพียงมีประโยชน์ แต่ยังทำง่ายและเหมาะกับผู้สูงอายุ สามารถปรับเปลี่ยนส่วนผสมตามความชอบได้ ท้ายที่สุดแล้ว อาหารที่เหมาะสมไม่ได้ส่งผลดีเพียงแค่ร่างกาย แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมไปสู่สุขภาพจิตที่ดี เมื่อร่างกายปราศจากโรคร้ายที่เกิดจากการกิน ร่างกายเบาสบายและมีเรี่ยวแรง จิตใจย่อมเกิดความเบิกบาน การมองโลกในบั้นปลายชีวิตจะเต็มไปด้วยความหวังและความสุข สงบงามดั่งยามเย็นที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง การกินดีจึงเป็นการบอกรักตัวเองในทุกคำที่กลืนกิน เป็นการเตรียมพร้อมให้ร่างกายเป็นยานพาหนะที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อพาจิตวิญญาณเดินทางผ่านช่วงเวลาอันงดงามของชีวิตไปได้ อย่างมีความสุขและสงบสุขที่สุด สุดท้ายนี้ แอดมินก็ขอส่งกำลังใจไปให้ผู้สูงอายุ และผู้ประสบภัยทุกๆท่าน ได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุข และหวังว่าในเนื้อหานี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ